สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะเป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะเริ่มต้นที่พื้นดวงของชาวราศีมังกรลัคนามังกรก่อนนะคะ ไพ่จะอ่านพลังงานเรื่องราวของดวงของชาวมังกรว่ายังไงบ้างนะ พลังงานไพ่นะคะ ท่านได้ไพ่ราชาถ้วยความสุขค่ะ Strength ความเข้มแข็งความแข็งแกร่งค่ะ ห้าถ้วยอาจจะมีความ มีปัญหาบ้างนะคะ ที่จะเจอแต่ท่านก็มีความเข้มแข็งที่จะผ่านมันได้นะ เพราะมีไพ่แปดไม้กับ Strength เนี่ยนะคะ แล้วก็มีไพ่สามเหรียญอีกต่างหากโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตท่านเสมอ ว้าวราชินีเหรียญอีกต่างหากเงินทองที่จะหลั่งไหลเข้ามาเนาะ ว้าวเงินอีกแล้วเนาะสิบเหรียญนะ โอเคเลยสามเหรียญขยายด้วยสิบเหรียญเรื่องเงินเงินเข้ามาความสุขเข้ามาค่ะ ราชินีถ้วยค่ะ ฮะเงินทั้งนั้นเลยหกเหรียญใบสุดท้ายว้าว จริงโอ้รวยแน่เลยปักนี้ชาวมังกรอืมใครเล่นหุ้นอยู่เปล่าเนี่ยอืมรวยด้วยหุ้นก็ได้ด้วยนะ ก็ไม่ได้หุ้นอย่างเดียวหรอกค่ะนะคะที่อาจารย์เห็นหุ้นก็คือไพ่แปดไม้เท้านี่แหละนะ แล้วก็รวยได้จากธุรกิจด้วยรวยจากการทำงานนะดูรวยจากการทำงานด้วยสามเหรียญ นะคะไพ่สเต็งต่างหากงานก็คือแปดไม้เท้ากับสามเหรียญนะคะโอเคพูดทีละเรื่องก่อนเรื่องแรกขอพูดเรื่องงานเลย เพราะอาจารย์เห็นไพ่พื้นฐานดวงชะตาแล้วอยู่ตำแหน่งปัญหาเนี่ยคือสิบเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นท่านกำลังทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆอยู่เป้าหมายใหญ่ๆบางท่านก็เป็นนายหน้าขายบ้านขายที่ดินอสังหาริมทรัพย์รอเงินก้อนใหญ่ๆก้อน มหึมาเป็นอ่ากี่ล้านขึ้นไปก็แล้วแต่พื้นดวงแต่ละคนนะอาจจะเป็น อ่าสิบล้านห้าสิบล้านอะไรก็ว่าไปเนาะเนี่ยเพราะราชาเหรียญไง ขยายด้วยหกเหรียญแล้วก็ราชินีเหรียญเนี่ยไพ่ราชากับราชินีเหรียญเขาถึงกันไงสิ่งที่ท่านรอคอยห้าถ้วยคือมันสำเร็จไงคะ นี่แหละใครที่ทำธุรกิจด้านอสังหาริมทรัพย์อยู่เนี่ยปังมาก หรือธุรกิจด้านอื่นเป็นเรื่องของเล่นหุ้นหรือเป็นเรื่องของ เพชรนิลจินดาทองพวกนี้เล่นทองอะไรพวกนี้ก็ได้ทำธุรกิจก่อสร้างพวกนี้ก็ได้นะอ่าสามเหรียญคืองานก่อสร้างงานออกแบบงานดีไซน์ก็ได้ สุดยอดมากนะคะ อาจจะแปลได้หลายอาชีพแหละค่ะเพราะมีแปดไม้เท้านี่แปลว่าทำหลายอย่างก็อีกต่างหากอาจจะมี งานประจำอยู่แล้วแต่ก็มีงานเสริมอ่านะคะงานพิเศษเยอะแยะไปหมด นะชาวมังกรก็เป็นคนเก่งอยู่แล้วนะเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวประจำตัวของชาวมังกร ดาวเสาร์นี่จะมีความน้ำอดน้ำทนมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานเหมือนกันแต่ทะเยอทะยานแบบเงียบๆไม่โฉงชาง แต่ทำจริงอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะทำจริงลงมือทำคือคำตอบจริงๆนะในเรื่องงานจึงโดดเด่นเพราะมีความสามารถหลากหลายจึงทำได้หลายๆอย่างในคราเดียวก็ได้ อ่าธุรกิจส่วนตัวเนี่ย มีเกณฑ์ขยับขยายก็ได้แปดไม้เท้าอ่ะ อ่าขยายธุรกิจเพิ่มอย่างเงี้ยธุรกิจมีอยู่แล้วก็ขยายไปเปิด สองสาม สาขาก็ว่าไปนะไม่ว่าท่านจะทำงานด้านไหนก็ตามก็ปังบางท่านก็ทำธุรกิจด้านบัญชี ผู้ผู้ตรวจสอบบัญชีหรือด้านกฎหมายก็มีนะไพ่ Six of Pentacles อ่ะอ่าเป็นรับงานด้านกฎหมายด้านการบัญชีก็มีนะที่อาจารย์เห็นนะเนี่ยปังเหมือนกันค่ะรับรองว่าปักนี้ปิดจ็อบได้ได้เงินก้อนใหญ่ๆเข้ามานะเนี่ยมองเห็นเลยเรื่องงานเรื่องเงินเด่นมากในปักนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักล่ะความรักก็ดีนะยังมั่นคงต่อกันงงแงงบ้างนิดหน่อยเองห้าถ้วยนะแต่ไม่ได้แปลว่า ว่าอันไหนว่าจะเลิกกันเลยนะนะเห็นไพ่หมายเลขสิบขึ้นมาเป็นครอบครัวอยู่แล้วนะคะช่วยเหลือเกื้อกูล support กันอยู่แล้วเห็นไหมคะราชินีถ้วยอย่างเงี้ยก็ยังแบบถือหัวใจยังถือมั่นอยู่นะยังมีความช่วยเหลือ support กันอยู่ไพ่หกเหรียญโดยเฉพาะมี queen เหรียญกับ อ่า king เหรียญกับ queen เหรียญด้วยกันเนี่ยท่านเป็นคู่กันแล้ว อ่ารับรอง strength ท่านยังสามารถที่จะเหมือนกับ ผู้หญิงกับสิงโตอ่ะครองคู่กันเห็นไหมคะไพ่คู่ขึ้นมาเนี่ย king ถ้วยราชินีถ้วย king เหรียญราชาเหรียญอ่ะแล้วยังไงก็ทั้งก็เป็นคู่กันไงคะ คู่บุญบารมีคู่สร้างคู่สมนะก็จะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวที่อบอุ่นตลอดไปได้เนี่ยไพ่จะขึ้นแบบนี้ความรักก็ถือว่าดีแทบจะบอกว่า ดีแบบสุดยอดสุดยอดเลยนะคะโอเคเรามาเจาะ ความรักของคนที่มีปัญหาบ้างนะคะ คนมีคู่นะ ดวงพลังงานคนมีคู่เรื่องราวความรักของท่านนะคะ อาจารย์จะเป็นตัวแทนเพื่อที่จะเปิดไพ่เปิดดวงของท่านใครที่มีปัญหา ตัดสินใจอะไรไม่ได้นะคะไม่รู้จะปรึกษาใครก็ลองมาฟังคลิปอาจารย์เผื่อจะเป็น guideline ให้ท่านได้เนาะ อย่างน้อยก็เป็นไพ่ที่จะเหมือนกับ เป็นเพื่อน คอย อืม healing จิตใจท่านได้ทำให้ท่านดีขึ้นได้นะอาจารย์มองนะบางครั้งเราไม่กล้าคุยกับใครหรอกแต่เรามาฟังคลิปเนี่ยเราอาจจะคลี่คลายแล้วก็เข้มแข็งขึ้นได้นะพลังงานไพ่จะช่วยท่านได้นะลองดูนะคะ โอเคพลังงานบอกว่า judgment อ่าการ return ค่ะ อืมไม่ว่าเขาจะอยู่ ต่างจังหวัดต่างประเทศก็ตาม เขากำลังที่จะ มาหาท่านเขารู้แล้วว่าเขาตัดสินใจผิดพลาดแล้วล่ะ Tower ที่อะไรมันปุบปับเนี่ยเดินหันหันหลังจากไปแต่ลึกๆเขาไม่เคยลืมนะ Star ชุดนี้เป็น Star ที่แบบในใจเขาอะ ยังกุมมือท่านอยู่เลยนะ แม้ว่าจะเป็นภาพหันหลังก็อย่าลืมว่าทรงกลมมันคือการ return การจบกันแบบปุบปับการไม่เข้าใจอะไรตัดสินใจวู่วามไปอะตอนเนี้ย สำนึกผิดแล้ว judgment คือคือการสำนึกผิดการเข้าใจแล้วว่า ท่านน่ะดีกับเขาแค่ไหนเพียงไรอะไรว้าวเนี่ยเห็นไหมคะ ภาพแบบ ประทับใจมากเป็นภาพจุมพิตเป็นภาพความรักที่พวกท่านมีต่อกันนะคะเพราะฉะนั้นไพ่จะบอกว่าใครมีพลังงานที่เสียใจ ล้มเหลวในความรักอยู่ การ move on จากกันไปทั้งทั้งที่ใจยังรักยังเสน่หาในกันอยู่แต่มีสิ่งที่ไม่เข้าใจกัน คำพูดที่รุนแรงใช้อารมณ์ที่ เอ่อไม่ไม่งามใส่กันก็มีนะคนเรามันก็มีแหละช่วงที่เขาเรียกว่าระงับอารมณ์ไม่ได้การใช้คำพูดแบบไม่ไม่ได้คิดอาจจะ คุ้นเคยรู้จักกันมานานบางครั้งพูดไปก็ไม่ได้คิดว่าอีกฝ่ายจะเสียใจอย่างเงี้ยนะฮะโดยที่ว่าคิดว่าเออคงคงไม่เป็นไรมั้งก็น่าจะเข้าใจแต่แล้วมันเป็นไปได้ว่าเขาไม่เข้าใจเราหรือ เราไม่เข้าใจเขาด้วยคำพูดที่มัน หักหานน้ำใจอาจารย์มองอย่างนั้นนะโอเค ขอดูขอดูเขาก่อน เขาเป็นยังไง พลังงานเขาคนนั้นของชาวมังกร เขาเป็นยังไง เนี่ยเขากลับมาจริงๆเนี่ย ขี่ม้ามาหยุดกินน้ำอยู่ตรงนี้เบรกหยุดพักละมาหยุดที่หน้าบ้านคุณละ นะ นี่ไงจะครอบครองคุณเหมือนเดิมละ ดึงรั้งคุณอย่าทิ้งผมไปอย่าจากผมไปผมต้องการคุณผมรักคุณมาก เนี่ยมันต้องมีคำพูดอย่างนี้เกิดขึ้นเห็นไหมอย่าไปไหนนะ เออผมเข้าใจคุณแล้วล่ะอะไรประมาณนี้นะคะอืม เนี่ยเห็นไหมฮะเริ่มต้นใหม่โอเคคำพูดที่ไม่ดีของผมผมเสียใจยกโทษให้ผมด้วยนะ ถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายก็มุมกลับนะก็บอกว่า น้องก็อาจจะบอกว่า อืมโอเคฉันฉันอยากดูแลอยากปฏิบัติต่อคุณเหมือนเดิมอ่ะอย่าหันหลังให้ฉันสิหันหน้ามาคุยกัน <laughs> อาจารย์แปลจากไพ่นะ ไม่ได้เวอร์ไม่ได้เวอร์เออนะคะเขาบอกอย่านอนหันหลังให้ฉันสิหันหน้ามาคุยกันที่รักเออแบบนี้จะเกิดขึ้นนะโอเคต่อไปค่ะมี action อะไรอีกคะ ขอถอดผ่านไพ่นะคะอาจารย์จะพูดแบบอะไรที่อาจารย์เห็นอาจารย์พูดไปตามนั้นแหละนะโอเค อะไรอีก action อะไรอีกที่เขาจะทำต่อคุณเนี่ย The Sun เป้าหมายนะคะ เป้าหมายชีวิตคู่ภาพ slow motion ผู้หญิงกับผู้ชายเหมือนในภาพยนตร์กันแล้วกันวิ่งมาเจอกันละสวมกอดเออนั่นแหละเห็นไหม แบบรุกคุณอย่างหนักอู้จะใช้คำหวานแบบทำให้คุณ เขินอายอ่อนไหวแบบโอ้เห็นไหมเทน้ำล้นจากถ้วยไม่รู้ตัวกันแล้วกันละเออเพราะเขาเข้ามาแบบ อืมนะคุณต้องรู้ว่าเขาเสน่ห์แรงเกินห้ามใจขนาดไหนเขามีผลต่อจิตใจอ่ะของชาวมังกรมากพอเขาเข้ามาคุณจะเคลิ้มเลยนะแบบนั้นเลยเห็นไหม ปากว่ามือถึง <laughs> ปากว่ามือถึงนะบอกบอกก่อนนะคนนี้รุกอย่างหนักเออเห็นไหมเห็นไหมคุณก็จะมีความรู้สึกแบบอู้มีความสุขเหลือเกินราชินีเหรียญเออเขายังรักเราอยู่นี่หว่าใช่ไหมคะโอเคตัดสินใจแล้วโอเคเริ่มต้นกันใหม่ได้นี่เห็นไหมคุณก็จะใจอ่อนเพราะเขามาในแบบเชิงรุกแบบนี้เองอ่ะโอเคขอไพ่สรุป ไพ่สรุปแนวโน้มความสัมพันธ์ของพวกคุณนะจะเป็นอย่างไรมีความสุขมากน้อยกันแค่ไหนอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะ มาลุ้นกันเลยค่ะ อะไรจะเกิดขึ้น ฟิลความสุขจริงๆเสิร์ฟความรักอืม โอเคเลยแบบนี้นะ เห็นไหมคุณไม่ต้องเหงาอีกต่อไปเลย คุณสบายมากเลย คุณคุณนั่งเฉยๆก็ได้ผมเสิร์ฟความรักให้คุณเองแบบนั้นเลยอ่านะคะไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเศร้าอีกต่อไปจบในเรื่องราวที่มันเป็นอดีตนะจบไปเลยนะแปดดาบนะต่อไปนี้นะเห็นไหมเขาจะพาคุณออกงานนะมอบช่อดอกไม้โตๆให้คุณเสิร์ฟความรักให้คุณแบบ คือพาคุณ ออกงานอะแบบ โชว์ตัวคุณอะนะโชว์ตัวคุณเนี่ยนะคะ ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนเขาอะ ก็จะพยายามมาหาคุณได้ทุกวันก็ได้นะคะแบบนั้นเกิดขึ้นนะคะขอเพิ่มอีกสักห้าใบเลยความสุขขนาดไหนเพราะอ่านแล้วมันก็แบบได้อารมณ์นะไพ่นะจริงๆมันก็ทำให้ชีวิตเรา มีความสุขได้เนาะอาจารย์ขอเพิ่มพลังงานความรักของคุณอีกครั้ง เห็นไหมล่ะอืมเขาแสดงต่อคุณขนาดไหนอ่ะอืมต่อหน้าเพื่อนๆเขาไม่ไม่อายหรอก เขาจีบคุณอย่างหนักเลยคุณเป็น Empress เป็นผู้หญิงของเขา อ่านะคะ ไม่ว่าใครจะมารุมเร้าเขาเขาก็ไม่สนใจหรอกนะเขาไม่สนใจนะมีคนชอบเขาเยอะเหมือนกันนะจริงๆเออเขาก็น่าจะเป็นดาวพอสมควรแต่บอกเลยเขาก็จะบอกว่า นะ อืมคุณไม่ต้องคิดมากนะใครมาจีบผมมามาเข้าหาผม คุณไม่ต้องห่วงผมไม่ ผมไม่รับอ่ะคือผมปฏิเสธเขาก็จะผิดหวังไปเองดูหลังไพ่เลยนะลุ้นนะ เห็นไหมคะ เขาจะปฏิบัติต่อคุณอย่างดีเลยนะคะคุณอยากได้อะไรพอใจอะไรเขาจะทำให้ทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยเขาจะตราตรึงในความทรงจำกับคุณเขาอาจจะถ่ายรูปคุณให้คุณเขียนภาพวาดภาพคุณอูเยอะแยะไปหมดในสิ่งที่เขาจะกระทำให้คุณพอใจประทับใจนั่นเองโอเคปิดด้วยไพ่ อ่า Romance Angel ค่ะไพ่ความรักถอนหัวใจเขาผ่านไพ่นะคะ ไพ่จะสแกนความรู้สึก ของเขาผ่านไพ่ค่ะ เขานะจะแบบพาคุณ ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ที่มันห่างไกลผู้คนเพื่อที่จะไม่มีใครมาเป็นอุปสรรคในความรักไงอ่าจะได้แสดงกับคุณแบบเต็มที่ทุกบทบาทที่เขาอยากจะทำนั่นแหละ เขาจะดูแลคุณเป็นอย่างดีนะอืมเขารู้เลยคุณกับเขาเป็นคู่กันเคมีตรงกันมาก เออเขาคิดยังไงคุณก็รู้ อ่านะคะ คุณคิดยังไงเขาก็รู้เพราะเคมีตรงกันนะคุณมีความรู้สึกยังไงเวลาอยู่ใกล้กันปรารถนาตรง เอ่อตัวเขาแบบไหนต้องการให้เขาทำแบบไหนเขารู้จุดอ่อนคุณหมดแหละ very soon เร็วๆนี้แหละเขาจะเสิร์ฟความรักให้คุณเต็มที่บอกเลย heart to heart conversation พูดภาษาหัวใจพูดความรักภาษาดอกไม้นั่นแหละก็คือพูดแต่เรื่องของความรู้สึกดีๆที่จะเสิร์ฟความรักเต็ม อิ่มให้กับคุณนั้นน่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เขาอยากจะทำเมื่ออยู่กับคุณสองต่อสองนะ Retreat เห็นไหมคะ โอเคเรามาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ ดวงคนโสดชาวมังกรนะคะขอดูพลังงานดวงคนโสดค่ะ พลังงานไพ่ The World ว้าวคุณเข้มแข็งมากเลยค่ะ สี่ไม้เท้าอาจจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะปักนี้นะ ความเจ็บปวดในอดีตมันไม่มาหลอกหลอนหรือไม่ไม่มาทำร้ายจิตใจคุณได้อีกต่อไปคุณก้าวไปข้างหน้าแล้วอัศวินดาบโอเคแล้วนะคะมีใครบางคนเห็นในความ ดีงามของคุณในความเข้มแข็งในความแบบสวยความหล่อก็ได้ เห็นค่าในตัวคุณแน่นอนปักนี้มีคนเข้ามาไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคน ชาวธาตุน้ำธาตุลมนะคะธาตุน้ำกรกฎพิจิกพิจิกมีนธาตุลมตุลกุม อ่าเมถุนนะคะธาตุไฟก็ได้นะคะ เอ่อเมษสิงห์ธนูอ่าเข้ามาได้เลยนะหรือเป็นคนเกิดวันเสาร์ก็ได้นะที่จะเข้ามาวันพุธก็ได้ โอเค แล้วยังไงอีกคุณเปิดใจไหมมีคนเข้ามาแบบนี้เหมือน เหมือนเข้ามาแบบมีความปรารถนาดีในตัวคุณจริงๆราชาเหรียญหนึ่งเหรียญอ่ะคุณเปิดใจนะเนี่ยคุณเปิดใจนะคุณต้องการให้เขาแบบอืมมาเยียวยาความรู้สึกลึกๆในใจคุณคุณต้องการแบบ ใครสักคนมาแทนที่ตรงนี้แหละอืมนะคะ อดีตที่เจ็บปวดนั้นน่ะ นะมันจะถูกชะล้างไปแล้วล่ะคุณตัดสินใจแล้วที่จะเปิดใจที่จะคบหาใครบางคนที่เข้ามาที่เป็นรักแท้นั่นเองนะคะขอเพิ่มอีกห้าใบเลยค่ะ เป็นยังไงต่ออีกนะคะขอเพิ่มค่ะ Judgment เป็นคู่ที่ พรหมลิขิตส่งมาแล้วค่ะแต่คนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยมีปัญหาเหมือนกันกับคุณนะอาจจะเจ็บปวดในความรักทุกข์ทรมาน เอ่อถูก เขาละเขาเรียกว่าถูกคนหักอกมาก็ได้แต่พอคนที่มีเรื่องราวคล้ายๆกันจะเข้าใจกันนะคะสามเหรียญสองสองเหรียญพวกคุณจะเข้าใจกันเข้าใจเรื่องของ ความเจ็บปวดนั้นก็จะเหมือนกับต่างคนต่างจะมา support นะดูแลกันแบบนี้เกิดขึ้นค่ะคุณเปิดใจค่ะโอเคขอสรุปจากไพ่เทพสังหรณ์นะคะอาจารย์ขอตัดไพ่แล้วอ่านเลยนะคะ โอเค อ่าลุ้นค่ะไพ่บอกว่ายังไง อ่าจริงๆด้วยเห็นไหมไพ่อืมตรงมากเลยเห็นอกเห็นใจเห็นไหมคะ พวกคุณสองคนนะจะมีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจเป็นภาพคนสองคน นั่งแบบคนนึงก็กางร่มให้อีกคนนึงก็กอดกันแนบสนิทเลยนะดูแลเห็นอกเห็นเห็นใจซึ่งกันและกันไม่ทิ้งห่างกันแม้ยามฝนตกก็กางร่มให้ก็อยู่เคียงข้างเสมอนะแล้วก็ยังมีไพ่บอกว่าอวยชัยให้พร นะคะแปลว่าคุณอาจจะเหมือนกับไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมีเทพมีกุมารทองนะคะมีเอ่อเขาเรียกว่าเจ้าที่เจ้าทางเทวดาตรงนั้นแหละนะอวยชัยให้พรให้คุณมีความสุขประสบความสำเร็จในความรักหรือในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้ โอเคนะคะอาจารย์ก็ขอจบการพยากรณ์ขอให้ไพ่สองใบนี้เป็นพลังงานบวกให้กับชาวมังกรทั้งคนมีคู่คนโสดและท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามามีความสุขสมหวังในทุกด้านที่ปรารถนาเจอกันใหม่นะคะอย่าลืมถูกใจอาจารย์ขอกำลังใจกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ